ผมตะลุยมาที่สวนป้ารัตดาที่อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ คนทำเกษตรพื้นที่เท่าเดิมต้นทุนเท่าเดิม ถ้าจะมีกำไรผลผลิตต่อไร่ต้องเพิ่มขึ้นเท่านั้น
ถอนจนเขย่าบ่แป้อะต้องเอาสันมือเขาตุบตุบเนี่ยหัวมันเยอะตัวหนึ่งนี่บ่มีตัวสามตัวสี่มันเลยเต็มนักมันเต้ง
สำหรับท่านที่ปลูกถั่วลิสงนะครับ วันนี้ผมจะถามคุณป้ารัตดาให้ฟังว่าถั่วลิสงเนี่ยก่อนปลูกป้ารัตดาทำยังไงไถยังไงให้ปุ๋ยรองพื้นยังไง
ตอนไทยท่านเขายกล่องกะเอาปุ๋ยโดนไม้ท่านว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 านก็มีก็ยกล่อง ปลูกปลูกปลูกก็มีนะปลูกแล้วพอเขากับปลูกแล้วก็ประมาณสัก15 วันเขาเอาน้ำเขาใส่ น้ำเขาใส่พอว่ามันขึ้นสักเป็นนี้เป็นนี่ก็เขาก็เอาปุ๋ยนี่ย้อนหลัง
หยอดเลย
หยอดหลัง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 ไป
ปุ๋ยสูตรไหนครับ
ปู7 30หยอดหยอดหยอดไป
กี่รอบครับ
ป้าหยอดรอบเดียว
รอบเดียวรอถอนเลย
รอถอน
ฮอร์โมนฉีดไหม
ฮอร์โมนฉีดทำรอบหนึ่ง
มันมีตัวไหนบ้างฮอร์โมน
สลายทะเล
ปลานิลทอง
ปลานิลทอง
แล้วก็มี
ปลานินแม็กหัวเจี๊ยบปลานิลทอง
ฉีดกี่รอบนะ
สองรอบสองรอบลืม
ฉีดสองรอบรอบแรกนี่ต้นขนาดไหนขนาดนี้เริ่มฉีดหรือยังครับ
ซีดแล้วเนี่ย
นี่ฉีดแล้วรอบแรกไหม
ออกดอกสักดอกสองดอกอะไรซีดกันเนี่ยพอดอกแรกยุบกับนี่ก็ซีดรอบสอง
อ๋อ นี่ เริ่ม อ๋อ
จบกันเนี่ยกันมีก็รอใส่น้ำ15 วันหรือ20 วันหากใส่น้ำพักมันแห้งก็ใส่น้ำพักก็มีก็รอผลเก็บอย่างเดียว
พอมาใช้ปลานิลทองนี่ต้นหนึ่งเนี่ยมันได้กี่ฝักครับนี่
41 ฝักได้ประมาณทำเกียน นา2 ไร่กันหนึ่งงานนี่นะ
2 ไร่หนึ่งงาน
เพิ่มได้เป็นเกียนละ
หมายถึงว่าแต่ก่อนเนี่ยถ้าได้เกวียนหนึ่งเดี๋ยวนี้ก็ได้2 เกวียน เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเลย
เพิ่มไปเท่าตัวก็บอกโหปีแล้วนี้มันเพิ่มแต่ราคาตกแต่ได้เงินเยอะได้เงินเยอะกว่า
ราคาตก ปีก่อนโน้นเนี่ยราคาเท่าไหร่
ปีก้อนนั้น200 250
ถังหนึ่ง
ทางหนึ่ง
เขาซื้อเป็นถังนะครับ
ซื้อเป็นถังปีที่แรกการซื้อเป็นถังมัน200ไปได้
200
200ไปได้ ปีก่อนนั้น250
ไอปี250กับปี200นี่
ปี250ได้เงิน30,000ปลายปีที่แล้วได้80,000กว่า
โหเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะครับ
แล้วแต่ก็
ท่านผู้ชม
ราคาก็ตกแต่ว่าเงินได้เยอะกว่าเก่า เงินได้เยอะ
นั่นแสดงว่าถั่วลิสงมันเยอะขึ้น
ตอนนี้ส่งเยอะ
ถ้าถั่วลิสงเท่าเดิมนะราคาถูกลงเนี่ยมันต้องได้น้อยกว่าเดิม
มันแม่นอ่ะ
จากก่อนโน้นใช้ปุ๋ยตลาดเนี่ยได้เงิน 30,000 กว่า
30,000กว่า
ปีนี้พอมาใช้ปลานิลทอง730นะท่านผู้ชมผลผลิตเพิ่มขึ้นขายนี่ราคาถูกลง ถังละ200ยังได้เงิน 80,000 กว่า
80,000กว่าปีแล้วเนี่ย
นั่นแสดงว่าผลผลิตเพิ่มขึ้นมหาศาลเลยนะครับที่มาใช้ปลานิลทองเนี่ยมันแตกต่างจากปุ๋ยตลาดยังไงถึงมาใช้ปลานิลทอง
ปุ๋ยตลาดมันงามงามแต่ต้น งามแต่ต้นแต่บ่หัวมันก็บ่ดก
ถอนขึ้นมาฝักมันน้อย
ฝักมันน้อยประมาณ20 ฝักอะตึกก็
ปลานิลทองถอนขึ้นมานี่
ถอนขึ้นมาอู้ถอนจน เขย่าบ่แป้อะ
อ่า
ต้องเอาสันมือเขาตุบตุบเนี่ย
อืม
หัวมันเยอะมันกอดขี้ดินเข้าไว้อะ
อืม โอ้จะได้ฝักมันเยอะมาก
ฝักมันเยอะตัวหนึ่งนี่บ่มีอะตัวสามถั่วสองถั่วสี่เมล็ดเต็มนักมันเต็ง
อืม
มันเต็งมันเต็มดิ
เราต้องไปซื้อพันธุ์ที่ไหน
ไม่กล้าเขามาส่งเขาสั่งไม่กล้าไม่กล้าที่เขาซื้อถั่วนะ
ถ้าเกิดสวนของมาป้านี่ป้าได้ซื้อไหม
ป้าบ่ซื้อเพราะว่าป้าปลูกพันธุ์เอง
พันธุ์ที่เราเก็บหลังนานี่
จ้า
เรามาปลูกต่อ
ปลูกต่อจะต้องลดต้นทุนถ้าเอามาปลูกนี่เขาต้องซื้อ
อืม
ใจทุนเยอะเขาปลูกอีกกับมันกับประหยัดไปเยอะเป็นหมื่นกึ่งหมื่นมันเนาะ
ถ้านา2 ไร่นี่ต้องใช้กี่ถัง
21 ถัง
21 ถัง
20 ถัง
ถ้าไปซื้อพันธุ์มันราคาเท่าไหร่
มันกระสอบละ1,800 1,900
1,800 1,900
เออเนี่ยนะ1,800 1,900เนี่ย
2 ไร่ต้องหมดเงินประมาณ
มันสี่กระสอบเนาะ
4,360 บาทเลยนี่ถ้าสี่กระสอบนะแต่ป้าเอามาปลูกเองเลย
อืม อืม อืม
ไม่ต้องซื้อเลยพันธุ์ข้าว
บ่ซื้อบ่ซื้อบ่เคยซื้อ
แสดงว่าเงิน80,000ที่ขายไปรอบเมื่อกี้นี่ไม่ต้องไปซื้อพันธุ์เลย
บ่ซื้ออ่ะ
<laughs> นี่ท่านผู้ชมประหยัดดีไหม
เออ
นี่เขาเรียกว่าปราชญ์ชาวบ้านนะ
กันนี่เขา
ไม่ยอมซื้อเลย
นี่ลกกับสองคนกับตา เขาก็ว่าจะบ่จ้างเขา
อืม อืม
บ่จ้างอ่ะไว้ซื้อจีนกินอีก
<laughs> นี่ไหมครับนี่เห็นไหม
เออ
คนแก่อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
ป้าอายุได้แต่เฮ้ย60 65จ้ะลุงหันบ่70กว่ากะ
70 กว่าสองตายายนี่นะครับ
อืม
สามารถทำเงินหลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จนี่นาแค่2 ไร่1 งาน
เออ
สามารถทำรายได้ช่วงฤดูแล้งนี่ถึง80,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ
ลกสองคน21 วันได้วันละ21 ถัง18 ถัง
โอ้นี่เก่งมากเลยนะครับนี่ทำนาปังกับทำถั่วลิสงอันไหนได้เงินเยอะกว่ากัน
ทำถั่วได้เยอะ
ถ้าข้าวนี่2 ไร่จะได้สักกี่หมื่นอย่างมาก2 ตันไหม
<laughs> บ่ถึง
ถ้า2 ตันกิโลนึง
2 ตัน กิโลละ10 บาทละสูงสุดอ่ะ
ถ้าเกิดนาปังนะ2 ไร่ผมมาเอา2 ตัน
อืม
2 ตันกิโลละ10 บาท20,000ถ้าทำถั่วลิสง2 ไร่ได้เงิน80,000 อันไหนดีกว่ากัน
อืม ถั่วลิสงเนาะ
ถั่วลิสงนะครับท่านผู้ชมดีกว่านะลองดูนะครับ
ถั่วลิสงดีกว่า
อาจจะต้องเปลี่ยนแล้วนะครับแนวคิด มาวันนี้ผมฝากท่านผู้ชมเลยนะครับว่าถ้าได้ดูคลิปนี้ชมคลิปนี้ถ้าท่านทำนาปังแล้วขาดทุนลองมาเอาเคล็ดลับป้ารัตดานี่เปลี่ยนจากพื้นที่นาปังมาปลูกถั่วลิสงปลูกยังไงให้ปุ๋ยยังไงฉีดฮอร์โมนยังไง ลองดูนะครับว่าพื้นที่เท่าเดิม แต่ได้เงินมากกว่า อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับช่องของผมเป็นช่องคนทำเกษตรคนทำเกษตรจะต้องมีความรู้ผมจะตะลุยสวนไปเรื่อยๆถ้าท่านกดติดตาม ถ้าท่านไหนอยากจะปลูกถั่วให้ได้ผลผลิตสูงใส่ปุ๋ยครั้งเดียวแล้วก็เม็ดเต็มเม็ดเต่งน้ำหนักดีทดลองดูได้นะครับ